สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นตัว Ht21 นะครับ อาการก็คือ นี่ครับไหม้ เดี๋ยวเราลองก่อนเบื้องต้นเราต้องลองก่อนว่ามัน เพราะว่า ต้องลองก่อนว่ามันดัง กลางมันยังดังอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามันเสีย2ตัวเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มแล้วนะครับ ค่าซ่อมมันก็จะใกล้เคียงกับของใหม่แต่ถ้ามันยังแบบ มันยังเสียตัวเดียวอยู่ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ควรจะทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองเสียงกลางก่อน นี่กลางนะครับ กลางซ้ายขวา โอเคนะครับ แต่ซับไม่ดังอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันไหม้ งั้นก็แสดงว่าเดี๋ยวเราควรไปต่อนะครับ ไปต่อได้ เดี๋ยวเรามาลองยก IC กัน โอเคนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเราต้องมาดูว่ามันเนี่ยขาที่มันไหม้เนี่ยครับ มันไหม้ติดมันละลายติดกับตัวปิ้นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันไม่ติดก็ได้นะครับ ก็ยังได้ แต่ถ้ามันละลายติดไปแล้วก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ปิ้นมันจะขาดนะครับ ต้องยกดูก่อน ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมลองยกออกนะครับ นะครับ มีขา เนี่ยละลายติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขี่ยๆดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ลองหัวแรงแต้มๆออกไหมนะครับ นี่อย่างเงี้ยติด ของข้างนี้ออก นี่ผมว่ามันจะติดอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันช็อตนะครับมันช็อตแล้วมันก็แบบเหมือนมันละลายแล้วมันหลอมติดกัน ไฟขุดอาจจะได้ได้ เหลืออีกขาหนึ่ง ส่วนมากมันจะติดอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับ นี่ผมลองดูนะครับมันก็มีแบบ แหว่งๆหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับ แหว่งหน่อยนึงแต่ก็ ผมว่าน่าจะรอดนะครับแต่ก็มีแบบ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้เปล่าแต่ต้องลองวางดูวางเสี่ยงดูแล้วกันนะครับ นี่ครับมีแบ่งหน่อยนึงทุกขาเอาพุทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน โอเคครับ นี่นะครับนี่จะเติมตะกั่วไปหน่อยละ เดี๋ยว ลองดู ลองให้ความร้อนดูก่อนว่ามันจะงานมันจะสวยไหมนะครับ น่าเป็นมีความเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันเข้าล็อกเดียวแล้วเราก็ทีละข้างก็ได้นะครับทีละข้าง แต่พูดถึงผมว่ามันจะลงหมดแล้วนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับผมกดข้างอีกข้างหนึ่งก่อนเพื่อ ความมั่นใจนะครับกดข้างนี้ก่อน กดเอว บน สวย ไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างกดช่วย หน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าขาไหม เรามาลุ้นว่า จะได้ไหมนะครับขามันไหม้ก็ เดี๋ยวเอาให้มันเย็นก่อน เป่าลมก่อน โอเค โอเค ไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบ เล่นเพลง นี่จะลำโพงเทสเสียงนะฮะ ผ่าน ครับเรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยครับ โอเคครับเมื่อเรียบร้อยเราก็อัดซิลิโคนนะครับ อัดซิลิโคนกันเดี๋ยวเราก็ไป test อีกทีแต่ผมว่าได้แล้วแหละนะครับถ้าดังอย่างนี้ได้แล้วแหละผ่านนะครับตัวนี้โอ้ไม่น่าผ่านแต่ผ่านนะครับเนี่ยมันจะไหม้อย่างเงี้ยครับจะอาการอย่างเงี้ยถ้าไหม้แล้ว ถ้าเราแบบสามารถเคลียร์ตรงขามันได้อะไรเงี้ยครับมันก็กลับมาใช้ได้นะครับแต่ถ้าไหม้จนแบบ จนขามันเนี่ยครับมีรอยไหม้ ถ้าไหม้จนแบบขามันเสียอะไรอย่างงี้นะครับ มันแผ่นปริ้นมันติดจนมันเสียไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยากโอกาสที่จะกลับมาใช้งานได้ปกติก็ยาก ถึงจะใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันแบบ เหมือนขามันไม่เต็มอะครับ ขามันไม่เต็มมันก็ เหมือนไฟมันจะเดินไม่สะดวกมันก็อาจจะไหม้อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคผ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเทสกับลำโพงใหญ่แต่จบแล้วแหละนะครับมีเสียงมาแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ